วารินปะวะเก ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนฟ้อนรำจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวครับผม
สวยงามมากครับ สวยงามอ่อนช้อยมาในธีมเสื้อสี ครีม ผ้าถุงสีเขียวนะครับ แล้วก็ผ้าสบายแล้วก็เครื่องเงินนะครับ ก้าวผมสวยงามนะครับ โอ้อ่อนช้อยนะครับ แต่ละขบวนนี่จะมีการแปรรูปขบวนที่แตกต่างกันนะครับ
ครับผม
เมืองบัวก็มาในรูปแบบสวยงาม
มีการแปรขบวนนะครับสำหรับตำบลเมืองบัวนะครับ คณะกลองยาวโดยทีเด็ดพินทองจากมหาสารคามนะครับ
โอ้ แดดล่มลมเย็นแล้วครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวนะครับ ท่านนายกสกุลชัยสีเขียวนะครับ และทีมงาน
สำหรับขบวนองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวนะครับ ก็เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะ ทุกๆขบวนนะครับ จะเข้าไปรวมกันอยู่ที่ หน้าที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีนะครับ แล้วก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ได้เข้าไป สัมผัสความงดงามของปราสาทข้าวนะครับ จากแต่ละ หน่วยงานนะครับ ที่จะไปรวมกันอยู่ณตรงนั้นนะครับ ในวันนี้นะครับ
แล้วก็ชมพิธีเปิดอันอลังการของลูกๆนักเรียนโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์นะครับ เป็นการแสดงพิธีเปิดอันอลังการยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เดี๋ยวเราก็มูฟเข้าไปดูด้วยกันครับ สวยสดงดงามนะครับ อ่อนช้อยพร้อมเพรียง ละเมียดละไม เราได้ดื่มด่ำแห่งความสุขนะครับ แห่งวัฒนธรรม
ครับผม
ของ ชาวอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ของตำบลเมืองบัว และของชาติไทยนะครับ ที่มีความสวยสดงดงามนะชาติอื่นไม่มีเหมือนเรานะครับ ชาติอื่นไม่มีเหมือนเรา เรามีวัฒนธรรมที่ดีงาม ซึ่ง ในวันนี้นะครับเราได้มาร่วมส่งเสริมรักษา นะครับ วัฒนธรรมของเรานะครับ
ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะมาจากจังหวัดสุรินทร์เองนะครับหรือว่าจากต่างจังหวัดนะครับก็ดีนะครับในวันนี้ซึ่ง ได้มาร่วมรับชมขบวนแห่ งานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิของอำเภอชุมพลบุรีในวันนี้นะครับ ตอนนี้ FC นะครับขบวนฟ้อนรำของเราก็ยังไม่ ได้หนีไปไหนนะครับ
เหนียวแน่นมากครับ
สองฝั่งทางยังเต็มไปด้วยผู้คนนะครับพี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจ
แม้แดดจะร้อนนะครับก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ
ครับแม้ว่าแดดจะร้อนนะครับก็ยังอยู่ให้กำลังใจจนทุกขบวนนะครับจนถึงขบวนสุดท้ายณตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นเพลงช้านะครับ แสดงออกถึงความอ่อนช้อยงดงาม เสียงเพลงอันไพเราะนะครับวันนี้เราได้ ชื่นชมความงดงามของวัฒนธรรมพื้นถิ่นเรานะครับอย่างเต็มที่นะครับทั้งวันนะครับ จาก 10 องค์การบริหาร ส่วนท้องถิ่นนะครับ 5 เทศบาล 5 อบต.นี่คือความสุขนะครับ Happy Ears
ขยับจังหวะสเต็ปของการรำมาเป็นจังหวะเร็วขึ้นมานะครับ
เอาละครับ
มีการเคลื่อนขบวนไปเรื่อยๆนะครับ
เอาละครับ ปิดท้ายด้วยความคึกคักคึกคืน ความสดใส สุดยอดครับ หาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้หาดูได้ทุกวันนะครับ ถือว่าคนที่ พ่อแม่พี่น้องหรือนักท่องเที่ยวที่มาดูถือว่าเป็นโอกาสนะครับ โอกาสที่ดีหายากที่เราจะได้ ชมศิลปะอันงดงามนะครับศิลปะการร่ายรำ ที่งดงามอ่อนช้อยนะครับบวกความคึกคักความสนุกสนาน บวกความพร้อมเพรียงนะครับทำให้จิตใจเราเนี่ยเคลิบเคลิ้มนะครับ มีความสุขนะครับ ผู้ตัดสินและกรรมการนะครับเรา นะครับได้เชิญคณะกรรมการเป็นบุคคลภายนอกนะครับ มาจากหลายพื้นที่มีความเชี่ยวชาญเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่ไม่ใช่คน อำเภอชุมพลบุรี ซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ
ครับเคลื่อนผ่านไปนะครับสำหรับขบวนฟ้อนรำจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวนะครับ
ไทยขลา โอ้โหสวยสดงดงามครับ ท่านนายกสกุลชัยสีเขียวและทีมงานครับ
และทีมงานนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้นางรำขบวนไพขลาด้วยครับ
สดๆนะครับพี่น้อง
สุดยอด เมืองบัวครับเมืองบัว <laughs> ขออภัย ทีเด็ดทีทองมหาสารคามสุดยอดครับ
ขอบคุณท่านนายกนะครับ